สวัสดีครับแฟนๆลักกี้ครับวันนี้นะครับเอาใจสาวกรีโวกันสักหน่อยนะครับ คันด้านหลังผมครับอ่าเป็นรีโวนะครับคันนี้จะเป็นระบบฉีด I - Art นะครับก็ ทำหลายอย่างเลยนะครับที่แจ้งไปเบื้องต้นเนาะวันนี้เดี๋ยวผมส่งรถขออ่า พูดคร่าวๆอีกแล้วกันนะครับว่าคันนี้ สรุปแล้วมีอะไรทำอะไรลงไปบ้างนะครับ นะครับคันนี้ก็จะมี ชุดอินเตอร์นะครับครบชุดนะครับเป็น อ่าเต็มระบบนะครับแล้วก็มี เขาไอเสียนะครับที่เป็น head ใหม่นะครับ head ขึ้นตำแหน่งกลางนะครับแล้วก็เป็นเทอร์โบนะครับปาก สี่สิบสี่ มิลนะครับจากไฟสามเทอร์โบตัวทนนะครับคันนี้เราก็ขึ้นระบบอัดอากาศให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ กำลังก็จะมีคันนี้ก็จะมีแก้วาล์วนะครับมีแก้วาล์วมีหัวฉีดนะครับระบบ I-Art แล้วก็มีปั๊มโมนะครับสร้างแรงดันนะครับแล้วก็ในส่วนของ คลัตช์นะครับเราก็เติมไปใหม่เพราะว่าเลขกิโลก็เยอะแล้วนะครับเจอ step นี้ไปคลัตช์ลื่นแน่นอนก็เลยทำการเปลี่ยนคลัตช์ด้วยเป็น บี อาร์ ซี นะครับสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ remap นะครับเซ็นรถให้นะครับขับมันๆนะครับแล้วก็ใช้งานมันๆนะครับใช้งานทนๆด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปลองขับดูสักเล็กน้อยครับเอาแบบพอแบบมันๆนะครับสำหรับคันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ขับรีโวเนาะอันนี้ดูเป็นแนวทางได้นะครับทางเราจัดให้โจ๊ะๆเลยครับผม